สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูอร่อยๆมาชวนเพื่อนๆทำกันอีกแล้วค่ะ นี่นะคะหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำห่อหมกปูมะพร้าวอ่อนกันนะคะ รับรองอร่อยมากเลยค่ะ สูตรนี้ใครทำก็อร่อยนะคะ นี่เลยค่ะ ตักให้ดูเลยค่ะว่าเนื้อปูแล้วก็มะพร้าวอ่อนเน้นๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำทานด้วยกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและก็ขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ แปะให้ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าหน้าตาของส่วนผสมของเรามีอะไรบ้างค่ะ อันนี้หลักๆนะคะ เนื้อปูก้อนนึ่งสุกเรียบร้อยนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ ไข่ไก่ พริกแกงเผ็ดใต้นะคะ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว พริกชี้ฟ้าซอยค่ะ ใบโหระพานะคะ จะมีเยอะกว่านี้นะคะ ใบมะกรูด อันนี้เป็นหัวกะทินะคะ แช่ตู้เย็นก็เลยออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ เทกะทิลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำพริกลงละลายเลยค่ะ เปิดไฟอ่อนก่อนนะคะ คนจนน้ำพริกละลายให้หมดนะคะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวเลยค่ะ น้ำตาลค่อยๆใส่นะคะ ชิมดูก่อนค่ะ ใครชอบหวานก็เติมเยอะได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ คนจนน้ำตาลละลายเสร็จแล้วเราก็ปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเติมรสไหนก็เติมได้เลยนะคะ ผงปรุงรสเป็นซอสอะไรเติมได้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ของพี่ใส่แต่น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ ตอนท้ายๆค่ะ พอใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็ใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนกะทิแตกมันนะคะ อันนี้เป็นผงปรุงรสนะคะ พี่ใส่ไปนิดนึงค่ะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ กะทิแตกมันแบบนี้ก็จะใส่ไข่นะคะ พอดีว่า ตอนที่ใส่ไข่พี่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ นี่ใส่ไข่ไปแล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวอ่อนเลยนะคะ เวลาใส่ไข่คนเร็วๆนะคะ ไข่จะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ ลืมถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็มาเติมเนื้อปูก้อนลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดแล้วก็พริกซอยเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ส่วนใบโหระพาเดี๋ยวจะใส่ตอนนึ่งทีเดียวนะคะ พี่จะเอาใส่ตรงก้นกระทงนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมใส่กระทงนึ่งนะคะ ตอนนี้ใส่กระทงเรียบร้อยค่ะ เนื้อปูเดี๋ยวใส่ทีหลังนะคะ จะนึ่งก่อน สาม นาทีค่ะ ปิดฝานึ่งเลยนะคะ นึ่งในน้ำเดือดจัดเลยนะคะ สาม นาทีค่ะ ระหว่างที่รอก็มาเคี่ยวกะทิรอเลยนะคะ ส่วนของกะทิราดพี่ก็จะใส่แป้งลงไปหนึ่งช้อนนะคะ จะใช้เป็นแป้งข้าวโพดหรือแป้งสาลีก็ได้ค่ะ ผสมลงกับกะทินะคะ แล้วก็เทลงไปค่ะ เคี่ยวให้ข้นตามที่เราชอบนะคะ นึ่งครบ สาม นาทีนะคะ ก็ยกออกจากหม้อนึ่งมาก่อนนะคะ ยกซึ้งลงมาใส่ถาดค่ะ จะได้ใส่ง่ายๆไม่ร้อนนะคะ ราดกะทิลงไปเลยค่ะ ตามชอบนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยปูก้อนที่แบ่งไว้เมื่อกี้นะคะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ แล้วก็พริกแดงนะคะ ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งอีก สาม นาทีนะคะ ในน้ำเดือดเหมือนเดิมค่ะ นึ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่นะคะ จัดออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ หน้าตาสวยงามน่าทานมากเลยนะคะ ห่อหมกปูมะพร้าวอ่อนนะคะ สูตรนี้ใครทำก็อร่อยค่ะ ไม่มีส่วนผสมของแป้งและเนื้อปลาด้วยนะคะ รับรองอร่อยละมุนลิ้นค่ะ เนื้อปูเนื้อมะพร้าวเน้นๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเมนูง่ายๆปรุงกันแบบบ้านๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ